สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลยนะคะที่ Energy System used during Sports Performance คลิปที่ 2 นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูระบบที่ 2 กันบ้างนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราได้พูดถึงระบบแรกคือ ATP PC หรือ ATP PC CP System ไปแล้ว ครูเองก็งงเนาะชื่อมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะ โอเค วันนี้เรามาดูระบบที่ 2 ตัวนี้นะคะ glycolysis กันบ้างนะคะ glycolysis คืออะไร อ้าวมาดูกัน เขาบอกว่า glycolysis or lactic acid anaerobic system นะ เรายังเป็น anaerobic อยู่ก็คือการใช้พลังงานจากสารอาหาร หรือว่าพลังงานที่สะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายไม่ได้ใช้ออกซิเจนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคราวที่แล้วมันเป็น alactic ใช่ไหมก็แปลว่า ATP-CP เนี่ยยังไม่ได้ผลิตกรดแลคติก แต่ณตอนนี้ระบบที่2 glycolysis มันผลิตกรดแลคติกออกมาแล้วนะคะ มีของเสียออกมาแล้วนะ ลองดูซิเขาอธิบายว่าไง This comes after the ATP-CP is run out นะคะ ก็คือระบบนี้นะคะ comes after ก็คือออกมาจากนะคะ ก็คือตามมาหลังจากที่ ATP-CP เนี่ย run out run out ก็แปลว่าหมดใช่ไหมคะ ก็พอหลังจากที่ ATP หมด PC หมดอ่ะก็จะเป็น glycolysis มาแทนนะคะ This system uses glucose stored in the liver and muscles to produce energy นะระบบนี้นะคะจะใช้กลูโคส กลูโคสคือน้ำตาลประเภทหนึ่งนะคะเวลาที่เรารับประทานของหวานน้ำตาลหรือแป้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะถูกย่อยลงไปนะคะ ให้เป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดนั่นเอง แล้วก็เขาเรียกว่ากลูโคส น้ำตาลกลูโคสเนี่ยเป็นน้ำตาลที่สามารถเอาไปใช้เป็นพลังงานได้เลยนะคะ กลูโคสเนี่ยมันจะถูกเก็บไว้อยู่ใน liver liver คือตับนะคะ อยู่ในตับแล้วอยู่ในกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ซึ่งกลูโคสเนี่ยมีหน้าที่ที่จะ produce energy ก็คือผลิตพลังงานนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นนักกีฬาเนี่ยนะคะจะต้องดูแลตับของตัวเองให้ดีนะ อะไรก็ตามซึ่งเป็นของมึนเมาแอลกอฮอล์เนี่ยหลีกเลี่ยงได้ควรจะหลีกเลี่ยงเลย ไม่ควรจะรับประทานเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อตับนั่นเองนะคะ โอเค ต่อนะโอ้รวมถึงอันนี้ด้วยก่อนที่จะไป liver นะคะทานของเค็มมากก็ไม่ดีนะคะ ไม่ดีต่อตับเนาะโอเค ต่อไปค่ะ The energy produced is for medium intensity that lasts for 60 to 90 seconds นะก็พลังงานนะคะ energy นะที่ถูกผลิตขึ้น produced นะคะแปลว่าถูกผลิตขึ้นเนาะก็พลังงานของระบบเนี้ยนะคะจะเหมาะสำหรับ medium intensity คือความรุนแรงในระดับกลางนะคะซึ่ง last for นะคะ last ในที่นี้แปลว่าอยู่เขาเรียกอะไร ยั่งยืนอย่างนี้แล้วกัน ยั่งยืนหรือคงอยู่ก็ได้นะคะ ซึ่งพลังงานระดับนี้นะมันจะยืนยังโอ้ยพูดติดติดขัดขัดมันยังคงอยู่นะมันให้พลังงานอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 90 วินาทีนั่นเองนะคะก็คืออยู่ในระยะปานกลางนะไม่ได้อยู่ได้นานมากนะคะก็คือไม่ได้แบบว่า ไม่ได้น้อยเกินไปไม่ใช่แค่ 15-30 วิเหมือนอันแรกแต่ก็ไม่ได้ยาวนานนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณนี่แหละ 60 ถึง 90 วินาทีนั่นเองเนาะอันนี้คือ glycolysis นะคะและที่สำคัญก็คืออันนี้เขาไม่ได้อธิบายแต่ในชื่อของมันบอกอยู่แล้วว่าพอใช้ glycolysis เนี่ยพอใช้ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือ waste product แน่นอนขาเราจะเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะเมื่อร่างกายมันหลั่งกรดแลคติกออกมาเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าที่ขาแสบขาปวดเมื่อยไปต่อไม่ไหวยังเดินได้แต่ว่าวิ่งเร็วๆเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคะมันเป็นนกลไกของธรรมชาติที่ไม่ทำให้เราสูญเสียพลังงานมากจนเกินไปนั่นเองนะคะโอเคอันนี้คือ glycolysis ค่ะเรายังเหลืออีกพลังงานหนึ่งนะคะอย่าลืมติดตามด้วยกับ Oxidative คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ